ต้องได้ไปว่ายน้ำเร็วๆสวนสัตว์เขาสวนกวางนะ จะถ่ายกันเถอะ เฮ้ยเรากำลังขึ้นไป เพื่อไปเปลี่ยนชุดนะคะ ไม่เคยไปสายใหญ่เลยใช่ไหมกว่าจม
โอ้
นี่สายใหญ่อะคะดูไหน ตรงนั้นเลยค่ะ
พี่สา
คิดถึงพี่จ๋านะคะไม่ได้มา นี่ อันนี้สายใหญ่หรือเปล่าใช่ไหม
เฮ้ยเล่นไหมอะ
สายใหญ่ไม่ใช่สายใหญ่
สากลาง
เฮ้ยจริงอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นสาที่มันอ้อมอ่ะที่เราเคยเล่นอ่ะ
อ๋อ
แม่จ๋าไม่ต้องอุ้ม
ให้เห็นค่ะ นี่ เราต้องลงไปด้านล่างนะคะ นี่ทางนี้ที่เรามาถอดรองเท้าโอ๊ยโอ๊ยเจ็บค่ะ จะเปลี่ยนชุด นะ
ตอนนี้นะคะไปเปลี่ยนชุดค่ะ
กำลังจะไปเปลี่ยนชุด
แม่ต้องไปเปลี่ยนยัง
เราจะมาเล่นอะไรนี้
ดูค่ะ
อะ
เฮ้ยเราจะมาเล่นตรงนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องไป
ไป นี่ที่เราอ้อมมาค่ะ
นั่นน่ะ
มัน พี่ชายใหญ่ พี่ชายใหญ่
มันก็เป็นสาอ้อมๆเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะถือกล้องให้ดูก่อนนะ
น่าจะสาใหญ่มั้งอันเนี้ย
ใช่คือ
เราลองมาเล่นดูไหม
เราเล่นไหมแต่กระจุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด
พี่สาไปเปลี่ยนชุดเลยเด้อ ตอนนี้
เดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยน
จมเลย
เอ้ย
พี่ไปแล้วนะพี่ว่า
คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ